สวัสดีค่ะ ตกหลุมรักน้องอัญญา ลูกสาวฝาแฝดบีมกวี ออย นั่งไหว้พระอย่างตั้งใจ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสำหรับบีมกวีและออยอติพร ซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันแล้วสี่คนอย่างพี่พีพี่ที และน้องไอวา น้องอัญญา ที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดพ่อบีมแม่ออยได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความน่ารักสดใสของน้องอัญญา ขณะไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า สาธุอัญญามาทำบุญกับพ่อพ่อมามีค่ะ งานนี้ทำเอาพี่ๆอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ